เพื่อเพราะว่าถ้าเป็นมอเตอร์ใหญ่เกินไปเวลาเวลาลงหรือขึ้นครับมันจะเร็วแล้วทำให้ผู้ป่วยบาดเจ็บแทนได้ครับ แล้วก็ใช้เป็นเซ็นเซอร์สวิตช์ครับสองตัวบนล่าง เวลากดปุ๊บเร่งขึ้นกับการรีใหม่กดลงไปรอบ ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิด แล้วก็เป็นปุ่มบอกเวลาว่าเครื่องเนี่ย run ไปแล้วกี่นาที
อ๋อยังไม่ถึงนาทีก็ไม่
อันนี้อันนี้คือถ้าเปิดใหม่ก็จะรีใหม่ครับ
อ๋อ
เริ่มทำงานก็จะนับจับเวลา
แล้วความเร็วมีแค่ระดับเดียว
ครับ ตอนนี้ยังมีแค่ระดับเดียวครับ แต่ว่าสามารถปรับได้แค่นั้นครับยังไม่ได้ใส่เพิ่มครับ
เพราะว่า
อืม มันต้องทำหลายเลเวลไงความเร็วอ่ะอืม
ตอนตอน อืม เพราะว่าตัว ตัวเนี้ยคือที่จริงอ่ะเขียนเป็นตัวสัมผัสไปด้วยแต่ทีเนี้ยด้วยที่ว่าคือจะสั่งการผ่านคือปุ่มอ่ะอันนี้ไว้สำรองในกรณีที่เกิดอุบิเหตุหรือเกิดเหตุฉุกเฉิน ตัวสัมผัสอะสามารถสั่งสามารถสั่งการทำงานอื่นๆได้ ได้อีก
หมายถึงจะเป็น touch screen เหรอ
ใช่เป็น touch screen เลย
ก็ดี
แล้วก็แล้วก็ทีเนี้ยก็คือจะพัฒนาเพิ่มก็คือว่าส่วนตรงเนี้ยอาจจะมีเพื่อป้องป้องกัน เหมือนเกิดไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็คืออาจจะใช้เป็น ทรี ดี printer อันนี้อันนี้คือปริ้นมาจาก ทรี ดี printer นะเครื่องปริ้นสามมิติอะ เป็นแบบออกแบบแผนก็คือแขนนี่ก็คือเราจะ วัดจากก็คือเป็นแขน ขนาดของคนทั่วๆไป จับจับได้ครับจับได้ อันนี้ก็มีตัวยางรอง
น่าจะ soft กว่านี้หน่อย อันนี้พูดถึงนะการใช้งานถ้าเอาไปใช้จริงอะ
อืม อืม ต้องต้องมีตัวรองนุ่มกว่านี้อีกใช่
ต้องให้ ให้นุ่มกว่านี้หน่อย
อืม
ใช่มันจะแข็งหน่อย
แล้วสายรัดเป็นเป็นแบบตีตุ๊กแกงี้ได้ไหมหรือว่าคนเป็นเข็มขัดรัด
ควรเป็นเข็มขัดให้มันกระชับกว่านี้
อ๋อ
มันก็เลื่อนออก
อ๋อ
ก็ให้เขา ถ้าเอาไปใช้จริงนะสมมติในการใช้จริง
อ่า อันนี้จะเป็น prototype เครื่อง
อ่าอันนี้จะเป็นต้นใช่ไหมล่ะเลเวลเพิ่มก็คือต้องเพิ่มข้างข้างซ้ายระดับก็ให้มันมีเลเวลที่มันช้ากว่านี้แล้วก็
เอา ใช่
เร็วกว่านี้
ใช่
อืม
ให้มีหลายเลเวล แล้วก็ตัวเนี้ย support ให้มัน
คือคือหลักๆ
นุ่ม
support เราจะคือตรงนี้สำคัญกว่าใช่ไหมหรือว่าหรือ
มันก็เป็นความรู้สึกเราอะถ้าสมมติ
อ๋อ
ถ้ามันแข็งแข็งเราก็ไม่อยากแบบใช่ไหมล่ะมันก็เกิดการกระแทกอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกไม่สบายแขน
อ่า อืม
ใช่ อาจจะทำให้เจ็บเร็วก็ได้
อ๋อ ถ้าอย่างอย่างสมมติคน อย่างกายภาพอันนี้นี่พี่ถามในความรู้เนาะอย่างกายภาพอ่ะคือที่ที่เจอมาคือจะเป็นเคสในส่วนของอะไร
ถ้าอย่างเงี้ยต้องใช้กับพวกที่เป็น stroke อ่อนแรง
อ๋อกล้ามเนื้ออ่อนแรง
แต่มันก็ใช้ได้แค่ท่าเดียวไง
อ่า
แต่ปกติมันต้องใช้คือถ้ากายภาพเนี่ยมันต้องตั้งแต่ข้อไหล่ข้อศอกข้อมือ
คือเหมือนตกเหมือนแบบพันแขน
ใช่ ถ้าให้จริงนะถ้าทำอ่ะให้ไปทำข้อเข่าดีกว่า
อ๋อ
อันนั้นจะใช้เยอะเพราะในใช้ข้อเข่าคือคนที่เขาผ่าเข่ามาเราต้องฝึกงอเหยียด
ขาหักอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
เป็นขา
อ๋อ
นี่
มา
ขา
ใส่เหล็ก
ต้องใช้
ใช่
อ๋อ
แต่แขนนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยจำเป็นในการใช้ในการใช้งานจริงอ่ะ
อ๋อ อืม
ความจำเพาะในการใช้ไม่ค่อยเยอะ ถ้าจะทำทำเป็นเข่า แต่นี่เป็นแค่ต้นแบบถูกปะ
ใช่
ถ้าเป็นเข่าจะดีกว่า
อืม นะ
เข่าเข่าก็ต้องกลับหัวนะก็ต้องเป็นงอเหยียด
ครับ
อ่าใช่ไหม
อ๋อ
อืม
คือเหมือนเข่าเข่ามันประมาณว่าอันเนี้ยข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งมันก็หรือทำเป็นสองข้าง
ได้ได้พูดถึงอ่ะอืมก็ทำเป็นสองข้างได้
อืม ก็เครื่องก็ใหญ่ก็ใหญ่ขึ้นหน่อย
ใหญ่ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ใหญ่เลยแหละ
สองฝั่งอันนี้ตรงกลาง
เอออาจจะมีสองข้างก็ได้ ก็ข้างขวาอันนี้อันนี้ข้างซ้ายใช่ไหมแล้วตัว
อ๋อ
เครื่องก็อยู่ตรงกลางก็ได้ หรืออาจจะเป็นที่มันมีแบบเป็นสายออกมาแล้ว control
คือรีโมท
โดยใช้รีโมทก็ได้เออมันจะง่าย
ใช้รีโมท
อ๋อ
กว่าการที่มากดตรงเนี้ย ถ้าเป็นรีโมทอ่ะคนไข้ทำเองก็ได้ แต่อันเนี้ยต้องมีคนทำให้ถูกป่ะ
อืม
ครับ
อืม
เหมือนประมาณอย่างคนถนัดถนัดคนบางคนถนัดซ้ายหรือถนัดขวาความถนัดของคนไม่เหมือนกันอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
อ่าหมายถึงหมายถึงเหมือนในการ safety อะเนาะ
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยมันไขว้กดอะมันจะสะดวกไหม แต่จะเป็นรีโมทสมมติอ่าถ้า
อืม
แล้วก็รีโมท
มีรีโมทต่อมาใช่ป่ะอย่างน้อยไม่ต้องมีคนกดแล้วก็มือนั้นนะกดก็ได้
จะกด
อืม
มันก็จะดูง่ายขึ้นโดยที่แบบทำเองก็ได้
อืม
อืมนี่ก็ลองไป adapt เอาอืมแต่ถ้าไอเดียมันก็ได้แต่แต่แขนส่วนใหญ่มันไม่ได้มีข้อบ่งชี้ที่จะใช้ไงถ้าจะเป็นเป็นขาดีกว่า
ครับ
นี่ขาดีกว่า
อืมที่เอามาดูละ
คืออะไรเหรอพี่
ลองลองดูก็ได้ครับ
อันนี้วิทยาลัยเทคนิคเขาจะทำสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับของกายภาพ
ลองดู สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
วันนี้เขาก็เลยมานำเสนอเราให้เรามาดูแล้วเราก็แนะนำ
เป็นอันนี้จะเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์นักเรียนก็คือผมประยุกต์จากในรายวิชาอิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์ก็เลยให้ทำเป็นตนเป็นโปรเจกต์คือเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับทางการแพทย์หรืออะไรคือให้ทำเป็นต้นแบบเพราะว่าในตัวเนี้ยคือผมไม่สามารถทำกับคนไข้ได้จริงก็คือจะให้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรเงี้ย
แต่ไอเดียดีคือถ้าพูดถึงต้นทุนมันถูก
อันนี้คือมันทำงานยังไงนะ
อ่ะก็อธิบายได้ไหม สาธิตก็ได้ แต่นี่ก็คือจะจะติดเรื่องตรงที่โต๊ะอย่างเดียว <laughs> เพราะตรงที่โต๊ะมันไม่ค่อย
ตรงนี้ผมทำเป็นปุ่มปุ่มสตาร์ทปุ่มหยุดอย่างเดียวครับแล้วก็จะมี timer เวลาเรากดปุ่มสตาร์ทก็จะทำงานเซตขึ้นมาเก้าสิบองศาใหม่แล้วก็จะผลักไปเรื่อยๆพอจนถึงร้อยแปดสิบก็จะเด้งขึ้นมาเก้าสิบใหม่ครับวน
อืม
loop ไปเรื่อย
อ๋องั้นแสดงว่าเป็นเครื่องมือในการช่วยยืด
ใช่
ใช่ครับเป็นยืดแขนใช่ยืด
กล้ามเนื้อ อืม
ๆประมาณนี้
อันนี้ก็จะเป็น limit ก็คือเมื่อแตะอันนี้ปุ๊บก็จะเด้งกลับ
ก็เด้งขึ้นมาใหม่ ก็สามารถค้างท่าอยากอยากเหยียดค้างท่านี้นานก็เหยียดได้ยืดได้
อืม
แล้วก็กดใหม่ เซตใหม่
อันนี้ก็เป็นต้นแบบก็
ต่อยอดได้เลย
ต่อยอดต่อยอดใช่ก็จะต่อยอดตรงที่ว่าก็คือหนึ่งอาจจะปรับปรับได้ระดับหลายองศาในอนาคตอย่างเงี้ยก็ก็กำลังตอนนี้กำลังเขียนโปรแกรมอยู่จะมีครูคนหนึ่งก็จะมีนักเรียนกับครูเขาทำกัน
อ่าเคยเห็นตัวไฟฟ้ากระตุ้นกล้ามเนื้อไหมครับ แบบแผ่นแปะนะครับ ใช่ใช่
อ่ะผมเคยใช้ผมเคยเป็นคนไข้ตอนเรียน
อ่า ทีนี้ ตัวเนี้ยมันดี โอเคเลยแหละในเรื่องคนที่มีข้อติด แต่โดยส่วนใหญ่
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยข้อติดกับสัดส่วนที่ขยับไม่ได้มันจะเยอะกว่า ทีเนี้ย ถ้าต่อยอดได้จริงๆผมแนะนำว่าเอาไปใช้ร่วมกับไฟฟ้าเพื่อกระตุ้นพวกการคลายมือไปด้วย พร้อมกันไปเลยหรือเราอาจจะติดพวกโดยพื้นฐานเวลาเราติดเนี่ยมันน่าจะอยู่ในท่านี้อยู่แล้วเนาะ
อ่ะ
กล้ามเนื้อที่ใช้ในการขยายมือคนไข้ส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะกำแบบนี้เลย เราติดรวมไปไฟฟ้าพร้อมกันเลย ให้ตรงกับตำแหน่งของกล้ามเนื้อมันจะทำให้มันแบมือไปด้วย
อืม
ซึ่งตัวพวกนี้น่าจะเหมาะเลยแหละครับผมมองว่ามันดีเลย
อืม
สัดส่วนของข้อติดเท่าที่เจอมาที่เนี่ยถ้าสมมุติในร้อยคนผมจะเจอไม่ถึงสิบ อืมแต่ถ้าเจอเป็นปัญหาใหญ่และตัวเนี้ยมันน่าจะช่วยได้ดี เออ เห็นด้วยมากๆครับ
ลอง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 เล่นลองแบบลองอันนี้จริงก็ได้นะ <laughs> อยากอยากให้ลองเหมือนแบบอยากให้รู้ว่าเออจากเหมือนแบบอยากให้ได้รับประสบการณ์แบบลองใช้จริง
แต่อีก อีกตัวที่ อ่ะขออนุญาต เอ่อมือของคนเรามันจะไม่เท่ากันถ้าตัวเนี้ยมันสามารถเคลื่อนได้มันจะดีหน่อย เพราะว่าตำแหน่งของแขนใช่ปรับปรับแบบเอ็นเอ็นตัวนี้อย่างเดียวนิดนิดเดียวอะครับ
อ๋อมันปรับ อ๋อปรับเลเวล
อ่า
อ่ะแบบไหนอะครับผม
อย่างอ่ะนะครับเดี๋ยวลองใส่ไปเลยก็ได้
โอเค
เอ่อ
แต่อันนี้จะจะเตี้ยผมขออนุญาตเพราะมันเตี้ย
ปุ่มไหนนะ
<laughs> ผมขออนุญาต
อ่ะเราเรากดนั่นเอง
มันต้องเอาข้างขวา
ต้องต้องนั่งฝั่งนี้ครับแบบ
อืม
ต้องเอาข้าง
อ๋อข้างขวาใส่เข้าล็อก
มันทำได้ข้างเดียวข้างซ้ายมันทำไม่ได้
มันทำเป็นข้างขวา
อืม
เอ่อ
แล้วต้อง
อ่ะ
อ๋อเราผมต้องนั่ง
แต่ที่จริงก็คือเหมือนเครื่องอะนั่งแล้วก็คือเหมือนนั่งขนาดกับโต๊ะ
อ๋อ
ครับ อ๋อนี่ไง ในขนาดแขนคนเราจะไม่เท่ากัน
ใช่
เนี่ยครับของผมก็จะลอยละ
อ๋อ ถ้าปรับก็คือปรับแบบนี้ขยายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยผมก็จะต้องเอนอย่างนี้เพื่อให้มันเข้าล็อก
ไม่
ผมมองให้ตัวเนี้ยมันเออ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยให้มีพื้นแบบ
เออให้มีข้อต่ออยู่ตรงนี้ครับให้มันสามารถหมุนปรับได้ให้มันเข้าล็อกไปอย่างนี้เลย
อ๋อ
งงไหม
เออพอตรงเนี้ยมันก็จะไม่เข้า
อ๋อ
ให้เหมือนเหมือนเป็นเป็นเป็นเหมือน
เหมือนบาน
อ๋อเป็นตัว
อ่
พับ
งองอตั้ง
ใ
ใช่
ขึ้น
ช่
า
ตามแขนเลยครับ
ปรับให้
อ่า
ของผมก็จะลอยเพราะตรงนี้สบแต่ตรงเนี้ยไม่สบ
มันก็ไม่ไม่ firm ไงมันไม่กระชับ
มันผมก็ต้องเอน
อ่า
อืม
อ่า อ่ะต้องต้องลองอันลองลองลองอันนี้ดีกว่า นี่เป็นต้นแบบ
อืมดีครับนั่นไม่ค่อยเห็นจริงๆอยาก หาอุปกรณ์แบบเนี้ยหาคนที่ทำได้เหมือนกันเพราะเจอคนไข้ฝึกมือเยอะ
เพราะพอพอโรงพยาบาลผอท่านก็บอกว่าอยากได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่แต่คือแต่คือของเกตแต่คือท่านผอเหมือนเสนอว่าอยากได้ที่เป็นแบบเหมือนคนช่วยเหลือตัวเองแบบคนพิการอะไรเงี้ยแต่ถามว่าคนพิการตอนเนี้ยมันสิทธิบัตรมันเยอะมากแต่อย่างตัวเนี้ยผมถามว่ามีครับแต่คือ
มันไหล อืม
แต่คือของมันจะ อีกแบบหนึ่งของผมอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ในซึ่งในราคาที่ถูกกว่า
อืม
อืม
แต่ลักษณะการใช้งานก็อาจจะใกล้เคียงกับตัวที่มีอยู่แล้ว
ไม่ถ้าต้นทุนมันถูกอะมันก็เอามาใช้ในโรงพยาบาล
อันนี้ต้นทุนประมาณถ้ารวมก็ประมาณไม่ถึงห้าพัน
อืมก็ถูก
สามพันครับ
สามพันกว่า
อืมก็ถูก
นิด
ก็ถูก
อ่า ติดส่วนใหญ่ก็จะติดในทางออก
ๆอ๋อ
ก็คือเขาจะงออยู่แบบนี้ถ้าเราเป็นจริงๆก็คือมันจะแข็งไปเลยไม่แน่ว่าพวกนี้มันจะดึงไหวหรือเปล่า
อื ม
ไม่ไหวแน่
อืมต้องเปลี่ยน
เนี่ย
อ๋อไม่ไหว
ต้องแบ่งกำลัง
ใช่
อืมต้องมอเตอร์เพราะมอเตอร์ยังไงเพราะว่าตัวอันนี้เพราะว่าใน ที่จะทำใน step ต่อไปก็คือผมจะมีการมอเตอร์เปลี่ยนแน่นอน มีการต้องเปลี่ยนมอเตอร์แล้วตัวนี้ก็คือว่าตามที่
อืม อีกอย่าง
ที่ที่ที่เสนอก็คือว่าตรง firm
ที่จะช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปึ๊บ
อ่ะโอเค
โอเคได้
ติดช่วยหน่อย
ตำแหน่งที่ใช้ทำให้แขนน่ะมันเหยียดออกได้หรืองอขึ้นได้
ครับ
ตำแหน่งของเหยียดก็คือตำแหน่งกระตุ้นไฟตรงนี้ถ้าเราติดขั้วไฟอยู่ตรงนี้สองอันมันจะเหมาะเลย
อืม เพราะไฟเวลาเขาใช้ใช้ไฟประมาณกี่โวลต์นะครับ
เอาเครื่องเทนมาให้ดูก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องเทนน่าจะดูได้เลยแต่ว่าคลื่นกระแสไฟฟ้าในการปรับในการรักษาผมไม่แน่ใจว่าเป็นคลื่นแบบไหน
ทำไมมันถึงไม่ขึ้น
อืม
ในตัวเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้ต้องไปดูกลไกของเครื่อง
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดตัวนี้ก่อน ตัวที่ใช้ในการรักษาจะเป็นโหมดตัวนี้อ่ะนี่วัดวัดอะไรต่างๆลองกดไป setting ดูมันจะบอกเออ เฮิร์ต
อันนี้ความถี่
ใช่ มีแค่มีแค่สองอย่างก็คือความกว้าง
เวลา เวท วิดวิด
ไม่งั้นต้อง adapt เอาเครื่องนั้นมาแล้วก็มาใส่ขั้วตรงนี้
แต่ว่าเขาต้องควบคุมไอระยะของเอ่อเฮิร์ตด้วยไง
อื
ให้มันไปพร้อมเครื่อง
ม
อืม
ไม่งั้นเวลาเหยียดออกแล้วตัวนี้ยัง
มันก็ยากอีก
แต่ตัวเนี้ย อืม ถ้าเสริมไฟฟ้าได้จะดีมากๆเลย แถมเผลอๆขายได้สูงกว่าพวกนี้พวกเนี้ยกล่องนึงเห็นอย่างนี้ราคาหลักหมื่น
อืม
ถ้าตัวเนี้ยมัน เราสามารถปรับกระแสไฟได้ผมว่าเป็นเทคโนโลยีสำหรับดีเลยแหละเพราะนักกิจกรรมบำบัดก็หากันมันเครื่องมือของ
ก็ อ๋อ
สายมือมันไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นขา
ครับ อ่า
อืม
เออเปลี่ยนทุนวชดีกว่า <laughs> พอพอปีหน้าผมส่งผมจะส่งไอ้ paper paper วชขอทุนห้าหมื่นก่อน
อืม
เริ่มต้น หาทุนวิจัย
ก็ดีนะต่อยอดได้อยู่
เพราะเพราะดูจากสิทธิบัตรอะสิทธิบัตรของเขามันจะเป็นแค่เหมือนข้างเดียวแหละแต่ แต่ด้วยเขาจะเป็นแบบอัตโนมัติ
อืม
มันเป็นอัตโนมัติแต่ทีเนี้ยที่ผมอยากอ่าด้วยศึกษาหรืออะไรก็ตามคือเด็กๆเขาก็ศึกษาเนาะตอนที่สอบหัวข้อกันอะ
อืม
คือปัญหาก็คือว่าหนึ่งอ่ะเครื่องอาจจะราคาแพงสองเครื่องในประเทศไทยมันยังไม่มี
อืม
แล้วการที่เป็นอัตโนมัติซึ่งคนไข้แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
อ่าก็เลยเขาก็เลยทำเป็นแบบกึ่ง กึ่งในที่นี้ก็คือว่าเขาสามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้หรือมีคนช่วยเหลือได้เนี่ยครับ
อืม
แล้วก็อาจจะถามว่าอาจจะเหมาะกันในโรงพยาบาลไหมก็ ก็ผมถ้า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 มุมมองของน้องเด็กน้องๆกับตัวที่ผมเป็นครูก็อาจจะ เหมาะแต่ถ้าในของมุมของนักกายภาพเนี้ยผมผมอาจจะอยากจะได้ข้อเสนอในว่าเหมาะเหมาะกับใช้ในโรงพยาบาลไหมหรือการกายภาพหรืออะไรยังไงนี้ไหมอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยอยากมาแบบอยากถามความคิดเห็นหรือหลายๆอย่างเนี้ยครับ
อืม ถ้าโรงพยาบาลอ่ะเครื่องถ้ามีเครื่องฝึกมือจริงๆอ่ะมันเหมาะมาก เออ
อืม
แต่ว่าในแง่มองของนักกายภาพคือตัวเนี้ยมันเป็นการแก้ข้อติด ใช่แล้วมันจะมีอยู่สองอย่างที่เราต้องแก้ข้อติดเนี่ยมันจะเกิดจากหลังที่เขาขยับไม่ได้ ถ้าอาจารย์สามารถออกแบบเครื่องมือที่สามารถกันทำให้เขากระตุ้นกล้ามเนื้อตั้งแต่แรก ข้อติดจะไม่เป็นไรเลย
อืม
ซึ่งมันดีมากๆสำหรับไอ้ข้อนี้เลย โดยส่วนใหญ่ที่เราจะเจอในช่วงหกเดือนเนี่ยคือขยับไม่ได้แล้วสุดท้ายไปเฟสข้อติดก็คือเครื่องมือตัวนี้เป็นคำตอบ
อย่างอย่างเขาติดเหมือนอย่างคนเกิดอุบัติเหตุแล้วแบบคือเขาขยับไม่ได้นี่อ๋อ
ใช่ ใช่ อืมแต่
คือคืออย่างนั้นนะ
แต่อนาคตเนี่ยมันจะ
อย่างเงี้ย
มีสอง
มีกลุ่มคนไข้ผู้สูงอายุดังนั้นกลุ่มคนไข้หลักที่จะเป็นลูกค้าของอาจารย์คือกลุ่มสโตรก
อืม
กลุ่มเนี้ยเขาจะมีอาการอ่อนแรงแน่นอน
ครับ
ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันช่วยในเรื่องข้อติดซึ่งต้องเว้นให้เขาเป็นปีหนึ่งก่อนแล้วมันถึงจะติด
อืม
เออ มากกว่านั้นมันถึงจะติดมันเขาถึงจะเริ่มใช้เครื่องมือได้ผมจึงแนะนำว่าถ้าอาจารย์แอดไฟฟ้าลงไปได้อะเขาจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันแรกที่เขาเป็นเลย อืม
อืม
มันจะเป็นประโยชน์มากเลยครับ
อืม ก็คือ
อีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะไอตัวไฟฟ้ามันแค่ส่วนหนึ่ง ในการกระตุ้นคนไข้เนี่ยในทางกายภาพมันมีหลายอย่างหนึ่งคือการใช้ mirror หรือกระจก เออจริงๆถ้าแค่เนี้ยก็ได้แต่ว่าทำให้เขาเห็นเหมือนกับว่าเป็นกระจกเคยเห็นไอ้ blind test ที่เขาใช้ในการทดสอบว่าสมมุตินะครับอันนี้มือของผมคือข้างนี้ข้างปกติ
อ่ะ
แต่ผมวางกระจกไว้
อ๋อ
เออและใช้ข้างปกติของผมเนี่ยแหละเอ๊ะข้างนี้คือข้างไม่ปกติแล้วผมวางกระจกไว้แล้วผมขยับข้างปกติให้เหมือนกับว่าข้างนี้ขยับไปพร้อมกัน
ครับอ๋อ
คือคือคนไข้เขาจะอ่อนแรงแล้วเขา
ใช่ อ่า
อ่า
ไม่มีแรงที่จะขยับ
ใช่
อ่า
ก็เลยใช้กระจกสะท้อน
เพื่อให้เห็นว่าเขา
อ๋
เพื่อ
ขยับอยู่
อ
ให้เห็นว่าเนี่ย
เออ
เพื่อให้สมองอ่ะเขาสั่งลงไป
สั่งมันสั่งการ
ฝึกให้สะใช่
ใช่
อ๋
แล้วกระตุ้นให้กล้ามเนื้อ
เราเคยเห็นบลาย
อ
มันออกแรง
ที่เขาที่เขาหลอกคนเอากระจกมากั้นแล้วก็เห็นว่าเป็นแขนตัวเอง
ครับ
ก็คือเป็นเป็นอะ
เออ
อ๋อ
แดปเตอร์ขึ้นมา
ใช่
อ๋อ
อะไรเงี้ย
ใช้ได้
งั้นงั้นถ้าตอนไปรอบอันเนี้ยก็คือเหมือนผมต้องมีกระจกตั้งอีกบานหนึ่ง
แต่นี่ก็คือใช้ใน stroke นะอ่อนแรง
เออกรณีนี้คือในกรณีของ
สโตรกอ่า
stroke อันนี้เสนอเพิ่มเฉยๆว่ามันมีหลายๆด้านที่เรามองได้ ในในมุมของกายภาพนะครับ
มันทำมันทำทั้งกลุ่มกระดูกกล้ามเนื้อก็ได้และข้อติดหรือว่ากลุ่มระบบประสาทก็ได้ที่อ่อนแรงอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมแต่ถ้าเป็นกลุ่มอุบัติเหตุโอเคเลยเป๊ะเลยครับ
อุบัติเหตุก็ได้อะไรเงี้ยก็
อืม
เพราะเพราะที่ทำเขียนขอบเขตก็คือมี
กระดูกกล้ามเนื้อ
ก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงสองก็กลุ่มที่หลังจากผ่าตัดใหม่อุบัติเหตุอะไรเงี้ย
ก็ได้ อ่าได้
คือถ้าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่ะตัวเนี้ยมันจะช่วยได้ในกรณี passive ก็คือ ชะลอการฝ่อลีบและป้องกันการติด ใช่แต่ถามว่ากระตุ้นกล้ามเนื้อได้ไหมมันยังไม่ได้
อืม
เราอย่างน้อยคือเราต้องหลอกหาวิธีที่จะหลอกสมองว่ามือของเรามันขยับได้อยู่ อย่างที่บอกว่าเป็นไฟฟ้า
อืม
กระจกหรืออะไรต่างๆที่จะหลอกสมองได้
อืมอืมอืม
ครับผม แต่ในเรื่องข้อติดนี่ดีเลย
อืม มันเวลา พวกอาจารย์ผมเขียนห้าบทอะต้องเป็นข้อติด
อืม
มันเหมือนตอนนำเสนอต้องต้องเป็น
อันนี้มันเหมือน ใช่มันเหมือนข้อบ่งชี้พวกข้อติด
ข้อติด
อืม
หรือพวกหลังผ่าตัดกระดูกหักอะไรเงี้ย
ข้อ จะตรง
จะจะจะโอเคกว่า
ใช่ ป้อง
อ่าคือเวลาสื่อสื่อเวลาอย่างผมทำเขียน paper ห้าบทก็คือหรือเขียน proposal ในบทที่หนึ่งอ่ะ ผมอาจจะพูดถึงเกี่ยวกับ การข้อติดข้อหลังการ
อ่า
อืม
อุบัติเหตุแล้วเกิดการข้อติด
ใช่ ใช่
อืม
อ๋อโอเค
แต่ในกลุ่ม stroke ถือว่ามันยังมันก็ได้ในคนที่เป็นใหม่
อย่างอย่างที่บอกว่าถ้า stroke อ่ะเราพูดได้ในกรณีของหนึ่งคือการชะลอการฝ่อลีบ
อ่า
สองคือป้องกันข้อติดอ่า
ก็คือ
มัน
อืม
ทำใหม่ๆเป็นใหม่แล้วทำ
จะใช้ได้เลยครับตั้งแต่ใหม่
เป็นใหม่
เป็นใหม่แล้วทำ
ๆใช่
แต่ถ้าผลดีกว่าก็คือหลังผ่าตัดกับ
อ่าอันนั้นจะชัดกว่า
อ๋อ
ก็ได้ทั้งสองกลุ่มเลย
ไปทั้งสอง
ทั้ง
อืม
กลุ่ม
stroke ทั้ง
แต่ถ้าอยากให้มันมีประโยชน์จริงๆผมอยากแนะนำให้เพิ่มตัว add-on กระตุ้นกล้ามเนื้อลงไป มันจะ perfect เลยครับ
หาทุนวิจัยก่อนนะ <laughs> หาทุนหาทุนหาหาทุน แต่แต่ถ้าถ้าที่แรกผมส่งนานาชาติแต่ไม่น่าไม่ทันละก็เลยมันเป็นโมเดลใหม่เดี๋ยวไม่เป็นไร
ก็ต่อยอดไปได้
ต่อยอด
แต่ถือว่าดีเลย ช่วยให้เจ้าหน้าที่ไม่ต้อง ทำทำเอง
ครับ
ก็เอาเครื่องช่วยก็ได้
ปกติคือเจ้าหน้าที่จะทำเอง
ใช่
อ๋อ อืม ก็ดี
ไอ้ที่บอกถ้ามีรีโมทก็ดี
ครับ ดีโดดี
อาจารย์ปกติทำเครื่องแบบพวกนี้บ่อยเหรอครับ
คือผมผมจะเป็นผมอ่าเนี่ยผมมาจากแผนกอิเล็กทรอนิกส์ที่เทคนิคนั่นแหละแต่ด้วยที่ว่าผมอ่ะเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับ
อืม
นวัตกรรมทางการแพทย์หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าผมอ่ะจะเคยเปิดสาขาสาขางานอิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์ด้วยแต่ทีเนี้ยด้วยหลักสูตรมันเปลี่ยนใหม่
อืม
มันก็เลยต้องเปลี่ยนแล้วอีกอย่างผมก็ชอบสิ่งประดิษฐ์เหมือนกันเนี้ยเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะผมทำเครื่องฆ่าเชื้อเสมหะของผู้ป่วยโดยไอเดียจากได้พี่รัตดา
อืม
ก็เลยได้ ผมได้ทุนจากวชได้รางวัลจากวชมาสี่รางวัล
อืม
แล้วเลยก็แบบเออมีรู้สึกว่าเอ้ยการแพทย์อ่ะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะแต่มันก็ แบบมันสามารถแบบว่า เห็นหมอเนี่ยอย่างผมผมมีผมผมเป็นคนไข้ผมจะหาหมอที่สระแก้วประจำผมก็จะเจออะไรเงี้ยแบบเออถ้าเรามาลองทำเรามาออกไอเดีย แล้วแบบให้เด็กเราเขาลองได้คิดดูว่าอะไรยังไงเงี้ยว่า มันจะเป็นนวัตกรรมที่สามารถช่วย ช่วยเหลือคนผู้ทั้งทั้งพยาบาลทั้งหมอทั้งคนไข้เหมือนแก้ปัญหาแล้วก็ลดต้นทุนในการใช้อันเนี้ยเครื่องคือต้นทุนอ่ะผม หนึ่งหมื่นแต่ถ้าผมตั้งราคาก็ประมาณหมื่นห้า หมื่นห้า แต่แต่แต่ถ้าทำจริงๆก็ หมื่นหนึ่งนี่คือคือรวมทุกอย่างรวมแต่อันนี้ที่ทำต้นแบบอันนี้คือประมาณ ห้าพันบาท
อืม
เพราะว่าจากเครื่องพัดเครื่องที่แบบพวกหลักหมื่นหลักแสนเนาะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นตัวปล่อยกระแส
อันนี้ก็จะ เล็กลงอะไรเงี้ยครับเล็กลงก็คือสามารถอ่าคืออันนี้ก็จะขยับ แบบตั้งแบบเขาเรียกว่าเคลื่อนที่ได้อะไรเงี้ยแบบยกสะดวกหรือถ้าอย่างคนไข้อยู่เตียงอะไรเงี้ยสมมติถ้าอยู่กับเตียงก็คือเขาก็สามารถใช้ได้
ปรับ
อืม
แต่เนี้ยข้อจำกัดก็อย่างที่ที่น้องบอกนะเพราะว่า
เอ้ยมันใช่ อาร์ดูโนไม่ไม่ใช่อาร์ดูโน
อาจจะได้แค่ ข้างขวาอ่า
ใช่เวลาเปิดมันก็ปล่อยกระแส
ก็เลย ก็เลยว่าผมก็ว่าแต่จะต่อต่อต่อยอดตรงที่ว่าหนึ่งผมจะ
เปลือง เพราะว่าต้องเปลี่ยน complete อะ
ดีไซน์ก็น่าจะเปลี่ยนใหม่ด้วยเพื่อให้สามารถต่อให้มีหนึ่งข้างก็สามารถใช้ได้สองข้างได้
อืม
ครับ
อันนี้ติด